เล่าอะไรเมื่อกี้เรื่องอะไรเมื่อกี้หืมพูดเรื่องอะไรหืม หืมหืม โอ้ อืมอืมสู้กันเลยเหรอสู้กันต่อยกันเปล่าต่อยกันอย่างนี้เลยเหรออืม แล้วหนูทำไงต่อลูกอืมทำท่าไหนทำท่าไหนดูดิทำท่าไหนนะ ทำท่าชกเลยเหรอชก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 เลยเหรอ อืม อืมกระโดดถีบเลยเหรออืมโอ้ อืมอืมอืมกระโดดถีบเลยหูโอ้เก่งจังเลยอืมอืมก้านคออืมอุ้ยสู้กันหูโอ้เก่งอืมอืมถีบเลยโอ้เออสุดยอดอ่ะ แล้วมันเป็นไงบ้างอ่ะ อืม <laughs> แล้วถีบแล้วมันทำไงอ่ะอืม อืมทำไงต่อ อืมอืมชกมันเลยเหรออืมอืม <laughs> มันหนีไปเลยเหรอโอ้เออมันหนีไปเลยเออหนีไปเลยโอ้เก่งเก่งเก่ง <laughs> หนูเก่งมากเลยอ่ะเออ <laughs> เออโอ้ยหนูถีบมันกระเด็นกระดอนเลยโอ้ <laughs> ตาโตด้วยโอ้โหเก่งเลย <laughs> เออเก่งเก่งเก่งอืมอืม อืมเอออืมถีบมันเลยโอ้โหหนูมันมากเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ เนาะ <laughs> แล้วไงอีกอ่ะ อืมแล้วไงต่อ อืมแล้วไงอีก อืมทำไงต่ออีก อืม อืม อืมไหนเล่าสิอืมหนูทำท่าไหนอีก <laughs> อืมหน้าโกระโดดถีบกระโดดถีบอืมโอ้ยมันมากโอ้ยโอ้สุดยอดอ่ะโอ้ อืมอืม อืมโอ้โหมันมากเลยอ่ะโอ้ย มันหนีไปเลยเหรอวิ่งหนีไปเลยโอ้ยเก่ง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  <laughs> หนูไปเรียนท่านี้มาจากไหนอะลูกอืมใครสอนหนูอะ อืมอืม ใครสอนอะเก่งเก่งอืมอืมหนูเรียนมาจากไหนโอ้ยหนูรู้ได้ไงโอ้เก่งเก่งโอ้ยหนูถีบถีบถีบเลย อืมอืมอืมเอออืม เออเออโอ้ยหนูมันมากเลยโอ้ย อืมอืมสะใจเลยเหรอสะใจมากไหมสะใจมากไหมสุดยอดสุดยอดสุดยอด เป็นแชมป์เลยอ่ะอุ้ยเก่ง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  <laughs> เอาอีกไหม เอาอีกไหมอืมอืมกระโดดถีบอืมทำท่าทำท่าโอ้ยมันมันมันโอ้ยอืมเอาอีกเอาอีกเอ้ยทำทำ เอ้ยเอ้ยเอ้ย สนุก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 หนูเล่ามันมากอ่ะเอ้ย เอ้ย เอ้ย <laughs> เอออืมเออโอ้โหอืมอืมอืมเออเอาอีกโอ้ย <laughs>